สวัสดีครับ ผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกครับสำหรับนกเขาใหญ่นะครับ ก็ กะว่าจะมาหัดเล่นเปลี่ยนแนวทางเป็น นกเขาใหญ่กับเขาซะหน่อยนะครับ วันนี้มี ผู้ใหญ่ใจดีครับ มอบนกเขาใหญ่ให้มาเล่นตัวหนึ่งครับ ฟรีๆครับไม่คิดเงินครับ ก็คือยืมเขาให้ยืมมาเล่นก่อนครับ เบื่อก็ ค่อยเอาไปคืนอย่างนี้ครับ พี่เขาบอกอย่างนี้นะครับ สวยดีครับ ตำรานกเขาใหญ่ว่ายังไงไม่รู้เลยนะครับ ผมเริ่มต้นจากหนึ่งมาเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ มีอะไรแนะนำ ก็ พิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ ว่า ควรเลี้ยงนกยังไงเสียงยังไง ลักษณะอย่างไรนะครับ ถ้านกกระทานี่ผมยังพอรู้นะครับ นกเขานี่ ยังไปไม่ถูกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกครับที่ผมนำมาเลี้ยงนะครับ ก็ เรื่องของเรื่องคือ นกเขาเนี่ย มันเป็นนกชนิดเดียวที่ ประเทศไทยเราสามารถ เลี้ยงได้โดยไม่ผิดกฎหมายพรบ คุ้มครองนะครับ พรบไอสัตว์ป่าคุ้มครองครับ เป็นนกเขา นกเขานี่เป็นนกชนิดเดียวนะครับ นอกนั้นจะติดพรบหมดเลยนะครับ อย่างนกกระทาที่ผมเลี้ยงมันก็ต้องไปขอใบยุ่งยากครับ ยุ่งยากเลยครับ เชื่องนะครับ นกตัวนี้เชื่องดีครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาใส่กรงใหญ่เลยนะครับ ลงใส่เลย สวยดีครับ นกต่อพี่เขาเลยครับ เขาแบ่งให้ ลักษณะเป็นอย่างไรเม้น อ่า ติชมกันเข้ามาได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับ ตัวนี้ เท่าที่รู้คือเขาว่าอะไรขาใหญ่ใช่ไหม ตัวต่ำแล้วก็ตัวนี้มีหูด้วยนะครับ หูช้างหรือเปล่าที่เขาเรียกครับ นี่ครับ โอเค ครับผมใส่กรงใหญ่เรียบร้อยครับ เชื่องครับจับง่ายเล่นได้ครับ ตัวนี้พี่เขาบอกว่า อ่า มัดเชือกเล่นต่อดินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลองเล่นต่อดินครับ น่าจะมี คลิปให้ชมกันอีก ยาวๆเลยครับสำหรับนกเขาครับ เพราะว่ามัน ไม่ติดพรบเนาะ น่าจะ ถ่ายกันโดยไม่ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวคงมีเสียงขันให้ครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะมีเสียงขันให้ครับ นกตัวแรกที่เอามาเลี้ยงนะครับ สวยครับสวยสวยสวย อืมครับ ขึ้นกรงก็ มีเสียงนะครับ ขึ้นกรงสักพักหนึ่งมีเสียงเลย นก อ่าแถวบ้านนี่ บินมาเลยนะครับแถวสายไฟนี่มีหลายตัวเลยครับเสียงตอบกันเมื่อกี้ครับ เอาเยอะเลยนะครับโอ้ น่าจะสนุกครับน่าจะสนุกครับ น่าจะมัน ยังไงก็ขอคำชี้แนะจาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ว่า อ่าเล่นยังไงบ้างดีนะครับ เล่นแบบไหนจะสนุกนะครับแบบ อ่าต่อพาเนียดเอ้ยต่อดินเอ้ยต่ออะไรประมาณนี้ครับ ยังไงก็ขอคำชี้แนะทางคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม ลีลาครับ นี่เลยครับ มี มารอเลยครับสายไฟครับ มารอสายไฟเลย หลายตัวเลยครับ เดี๋ยวยาวๆครับยาวๆเดี๋ยวรอมีพาเนียดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีพาเนียดครับ นู่นครับ รอเลยครับตัวนั้นมาคูดีจริงๆเลยนะครับ หลายตัวเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามา ตามกันที่นกเขาใหญ่กันต่อครับ